ไอ้ดาวทำไมไอ้ดาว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 ไอ้หนูไอ้หนูจับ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 ดีๆเข้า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  ตังกูตังลูกตังตังตังลูก เออ ไอ้ดาว เจอหัวครูอีกแล้ว
มึงพูดแบบนี้ได้นะมึงไม่เห็นลูกน้องเหรอฮะนี่ยืนกันอยู่มึงไม่เกรงใจพ่อเลย
เขาเป็นหัวหน้าซ่องโจรมึงต้องให้เกียรติเขาบ้างเฮ้ย
เออ
โอ้ไม่พ่อเขาไม่ชอบไง
ไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบให้พูดเพราะ
อะไรไม่ชอบให้พูดเพราะ กูไม่เข้าใจอ่ะ
พ่อเขาบอกว่า อย่าพูดเพราะ เพราะว่าพ่อไม่ชอบพ่อจะเป็นโจรนะต้องพูดจ้าจ๋าไม่ต้องพูดจ้าจ๋าคุณขาครับผม เข้าใจไหม
กูไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจมึงก็ต้องทำความเข้าใจ
ไม่จำเป็นทำไมอ่ะ อ๋อ กูรู้แล้วไงว่า พี่ชายแบบมึงนี่ไง ไอเด็กมันถึงดื้อไม่ยอมออกปล้นเนี่ยเพราะว่ามีพี่แบบมึงคอยให้ท้ายไง กูว่า
อ๋อ คนอย่างกู
โอ้ยตบอกด้วย ตบอกกูนี่ มึงนี่
ทำไมคนอย่างมึงทำไม
ไอเด็กมึงอย่างยิ้มนี่
ทำไมให้ท้ายมัน
เอาที่พูดมา
คน
เห็นไหมน่ะมันยังนั่งยิ้มอยู่เลยพ่อบังคับให้มันออกปล้น
จริงจัง มันไม่สลดเลยเพื่อนดูดิแต่ลิเกจริงจัง
เออ มึงไปให้ท้ายมันน่ะ
คนอย่างกูเนี่ยเหรอให้ท้ายไอเด่น
เออ ก็มึงไง
คนอย่างกูให้ท้ายไอเด่นและกูจะเอาตูดที่ไหนขี้
เฮ้ย ไอ้โง่ คนละท้ายกันแล้ว
ถวายครู
ไม่ต้องห่วงครูต้องพูดขนาดเนี้ย ไอเด่นไอเด็กดี
ถวายขี้ครูเหรอมึง
มุกถวายครู
มึงสองคนเอาเปรียบคนอื่นเขามากเกินไป มึงไม่ใช่หน้าที่ที่จะไปทำกับข้าวอยู่ในครัวแบบนี้หน้าที่มึงวันนี้มึงต้องออกปล้นกับไอ้ดาวไป
พ่อลืมหรือเปล่าแม่นะเขาไม่ให้เด่นออกปล้นเขาให้เจ้าดาวออกปล้นเด่นอยู่ที่นี่ก็ทำกับข้าวไว้รอน้องมันก็ถูกแล้วพ่อเด่นไม่ไปหรอก
แต่นี่เป็นคำสั่งกูผู้เป็นพ่อ
ดู
กูให้มึงไปออกปล้นมึงก็ต้องไปปล้น
เด่นไม่เคยไปปล้นเลยเด่นปล้นไม่เป็นยังไงเด่นก็ไม่ไป
อ๋อนี่มึงเชื่อแม่คนเดียวเหรอแต่กูเป็นพ่อไปฟังกูเลยกูอยากรู้นะ ในตัวมึงเนี่ยมีเลือดกูสีดำอยู่บ้างหรือเปล่าแล้วเด็กดื้อด้านอย่างมึงเลือดจะสีดำหรือสีแดงไอ้ดาว
ครับพ่อ
ดูเลือดมันหน่อยสิ
จัดให้
ไป ไงไว้ดาว
สีอะไรวะ
เลือดมันสีอะไร
พ่อ
ฮะ
เลือดไอเด่นมันสีสมอนท่อนว่ะ
เฮ้ย
เลือดเขามีแต่สีแดงมีที่ไหนสีธรรมดา
อะไรวะ
ดาว
สีเขียว
อยากเห็นเลือดพี่มากใช่ไหม
เลือดสีเขียว
วันนี้พี่ก็อยากเห็นเลือดดาวเหมือนกัน
เสียผู้หญิงเยอะเลย
เออ สู้คนดิวะ
สีเขียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
อยากให้ไปปล้นก็จับดาบแล้ว
เฮ้ยมันสู้วันนี้
เฮ้ย เอาเรื่อง
เอาเว้ย
ไม่พอใจกูเหรอ เลือดเขียวแล้วนะดูแลตัวเองบ้าง
พ่อมา
เข้ามา เฮ้ย
ไอ้เด่นอย่าทำน้องเหรอ เฮ้ย เด็กดื้ออย่างมึงต้องเจอเจ้านะ
ใครเรียกแม่มาวะ
กูเองแหละ
แม่
คนไอ้นี่มึง
ยุ่งทุกเรื่อง
จะทำอะไร กูถาม ว่ามึงจะทำอะไรลูกกู
ถามกูโธ่ไอ้ชิบหาย แม่ตาดูมึงทำอะไรกันอะ กูซ้อมมือให้เด่นมีฝีมือแค่นั้นเองมึงทำอะไรขวางทำไมอ่ะ มึงบ้าไปแล้วนะ
หน้ามึงเป็นอะไรคะ
กูดึงหน้าแค่เนี้ยทำไมกูดึงหน้าไม่ได้วะ
อันนี้แม่กับพ่อมึงเขาทะเลาะกันในเรื่องหรือนอกเรื่อง
ไม่รู้กูแยกไม่ออก หลายพันร้อยเรื่องราว
ก็ปกติดี
ปกติ
ปกติเขาทะเลาะกันประจำ
เด่น ไปโดนอะไรมาลูก ทำไมเลือดไหลขนาดนี้คะ
ก็
ไปโดนอะไรมา
พ่อเขาจะให้เด่นออกปล้นแต่ว่าเด่นไม่ไป เขาเลยให้เจ้าดาวเอาสันดาบตีหน้าเด่นนะแม่
ดาว
ไอ้ดาวหน้าทำไมไอ้ดาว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 ไอ้หนูไอ้หนูจับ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 นี่เข้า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 ตัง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 ลูก เออ ไอ้ดาวพ่อพ่อไอ้ดาวพ่อพ่ออะไรนะพ่อ โอ้ย
เฮ้ยพ่อกูไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่ชิบหาย มึงก็โยนไม่ดูชิบหายเวทียิ่งหักหักอยู่ เรื่องพ่อพักไอ้ทำไงทีเนี้ย
พ่อฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
อ๋ออยู่คนละฝั่งกันลูกเอ้ย มึงนี่ เฮ้ยใจเย็นๆดิวะ อุ้ยแม่งเฮ้ย
กูไม่ได้เอาไปถือไว้ให้มึงเฉยๆกูไม่
ก็รอมึงเนี่ยจะให้กูเมื่อไหร่เนี่ย
ก็นี่ไงก็เก็บไว้ให้
เร็วตีให้มันเร็วๆดิ
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนสิวะ
ปากเป็นไรวะ
ปากกูบ่นกูคนเดียว อ่านปากกูอ
บอกให้
อีเดือน
ทำไมแตะไม่ได้เลยใช่ไหมไอเด่น
ไปตบหน้าทำไม
ฮะจะไม่ใช่ลูกชายแกนี่ไง
เฮ้ยใจเย็นๆ
เป็นไง สมใจมึงหรือยัง นี่กูเป็นแม่ มันยังคิดจะทำร้ายกูได้ลงคอ มึงคิดว่ากูไม่เสียใจหรือไง ที่ลูกต้องมีสันดานแบบนี้ ก็เพราะมึงไม่ใช่หรือไง
เพราะกูเหรอ อะไรไม่ดีมึงโทษแต่กูคนเดียว ทำไมไม่โทษตัวมึงเองบ้างล่ะมึงรู้ไหม ที่ไอ้ดาวเป็นแบบนี้เพราะอะไร ก็เพราะแม่อย่างมึงรักลูกลำเอียงยังไงเล่า
เพราะกูน่ะเหรอ กูน่ะเหรอรักลูกลำเอียง ไม่มีพ่อแม่คนไหนได้รักลูก ที่กูตบมัน กูจะสอนให้มันรู้ผิดชอบชั่วดี ให้มันรู้จักคำว่าพี่คำว่าน้อง แล้วเป็นยังไง ที่ลูกต้องเป็นแบบนี้ ก็เพราะมึงเลือกทางเดินชีวิตให้ลูกไม่ใช่หรือไง
ใช่ กูเลือกทางเดินของการเป็นโจร ลูกเสือลูกโจร ก็ต้องออกปล้นออกจี้และวันนี้เป็นคำสั่งของกู ยังไงไอ้เด่นก็ต้องออกปล้น
มึงจำคำกูไว้ ชีวิตกู เสียดาวไปคนหนึ่งแล้ว ไอ้ดาวมันต้องเสียผู้เสียคนไปคนหนึ่งแล้ว กู จะไม่ยอมเสียไอ้เด็กไปอีกคนหนึ่งเด็ดขาด มึงจำคำกูไว้นะ ถ้ามึง จะบังคับให้ไอ้เด่นมาเป็นโจร ไอ้เด่น มันจะเป็นโจรได้ ก็ต่อเมื่อกูอีดวงเดือนตายจากโลกนี้ไปแล้ว
พูดดีถ้างั้นตายห่าเถอะลูกเดี๋ยวเฮ้ยพ่อ
เดี๋ยวอย่า เด่นยอมแล้ว แม่ แม่ไปยอม
ยอมแล้วพ่อ ก็แค่นั้นเหรอวะ ถ้ามึงไม่ไปปล้น
อย่าไปยอมได้ไหมลูก
แม่มึงตายแน่
ไปปล่อยให้แม่ตายไปเลย
ไม่ได้ มึงจะฆ่าแม่นี่มึงต้องให้พ่อทำถึงขนาดนี้เลยมึงจะยอมออกปล้น ไม่ยอมแล้ว กระจอก
เราบอกให้เด่นอย่ารีรอ กูไม่ได้รอ มึงเล่น
ไปแล้วพ่อ
จะด่าพ่ออีกา แม่มึงไม่เห็น
มึงฆ่ากูเลย
น้ำตากระเด็น เสือดำ ไป
แม่มึงจะตาย ไม่ตื่นเต้น เอาไอเด่น อย่าดื้อ
เดี๋ยวไปลูก
แม่ มึงมองเห็นไหม มีดในมือ กูพูดเป็นสื่อบอกซ้ำ
แม่ ตายจากไปจริงๆนับว่ เป็นสิ่งเหมาะสม ลูกอย่าไปหลงคารม ที่มันขยมเหยียบย่ำ
วันนี้ต้องไปเป็นโจร หวังให้แม่ตนรู้ตา บอกแม่จ๋าลูกจำใจ ไม่สนแม่ใครจะคำ นี่คือความรักจากลูก จะผิดหรือถูกต้องทำ
ไป ทำหน้าที่ของมึง ไอ้ดาว มึงคอยดูมันด้วย
เดี๋ยวฉันจัดการเองพ่อ
แม่คงต้องยอมให้เด่นแม่คงต้องยอมให้ลูกของแม่ไปเป็นโจร เด่นสัญญากับแม่นะ ว่าเด่นจะไม่ฆ่าใคร จะไม่สร้างเวรกรรมกับใคร
สัญญาครับแม่ เด่นไปปล้นเด่นจะไม่ฆ่าใครเลย
กลับมารอแม่
ครับแม่
แม่จะรอเด่น
แม่รอนะ
รักมึงมากเลย สอนลูกดีไม่ลูกฆ่าใคร เดี๋ยวลูกมึงก็ตายห่าแล้วชิบหายไป
เฮ้ย ไอ้เด่น มึงลองคิดดู ถ้าวันนี้มึงไม่ออกปล้น แม่มึงต้องตาย มันคุ้มแล้วเหรอวะ
จำคำพี่ให้ดีนะ ที่ยอมไปปล้นครั้งนี้ ที่ทำเพราะแม่ของเรา
ดูมันด้วยนะ
เอาไงล่ะมึงอะ
เฮ้ยออกปล้นเว้ย
นั่นมันเอาก่อนแล้วเขาออกก่อนแล้วไง
นี่พระเทพปางไหนเนี่ย ไป